ผัดผักบรอกโคลีกับกุ้งปลาหมึกแล้วผัดยังไงให้มันเหมือนในภัตตาคารง่ายๆก็คือหลังจากที่ทุกอย่างเราลวกน้ำมันเสร็จแล้วเราตั้งกระทะเลยนะ จำไว้อย่างหนึ่งว่าอาหารเนี่ยอย่าอยู่ในกระทะนานเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปอยู่ในกระทะเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาสุก ใส่น้ำมันนิดหน่อย นะ ทุกอย่างเอาลงไปเลยระวังกระเด็นระวังกระเด็น <coughs> ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่น้ำนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะ แล้ว รีบปรุงรสชาติเข้าไป น้ำตาลทราย ไม่มีชูรสไม่มีรสดีนะบ้านเนี่ยขี้เหนียว <laughs> เนี่ยใส่เข้าไปเลย เนี่ย ตามด้วยน้ำมันหอย เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ ผัดไปเรื่อยๆนะ ให้ส่วนผสมรสชาติมันเข้ากัน ถ้าจะให้ผักเขานิ่มเนี่ยนะ เราก็ต้องแยกผักเราอย่าเพิ่งใส่เนื้อสัตว์ลงไป เอาผักลงไปผัดก่อน แล้วก็เอาฝาครอบ เนี่ยแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะ เราก็ปิดไฟเลยเห็นไหมอย่าให้อยู่ในกระทะนาน ผัดวิธีนี้เนี่ยเห็นไหมผักมันจะเงาตลอดเวลาเลยเอาพี่ป๊อกยกให้ดูง่ายๆชัดๆบล็อกโคลี่ผัดกุ้งปลาหมึกนะผัดผักเนี่ยเห็นไหม ผักเขาจะเงาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันเงาอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืน แล้วไม่มีการเหลืองเลย ไปทำขายทำกินได้เหมือนกันหมดแล้วพบกันใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ